สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรารายการบวรตะลอนทัวร์นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
วันนี้เราไม่ได้มาเที่ยวนะคะ แต่เรามา
หาความรู้ค่ะ
ก็ผมว่านะครับ เราน่าจะไปหาคนถามกันดีกว่านะครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปลองเดินหาประมาณช่วงนู้นดีกว่าครับ
ได้ครับ ไปเลยครับ
เฮ้ยเนี่ย
ขอโทษครับ
ขอโทษครับ รู้จักจำนวนนับหรือเปล่าครับ
ครับผมไม่รู้จักอ๋อครับครับ
ขอบคุณครับ
สำหรับคู่ของเรานะคะ เราจะมาถามเกี่ยวกับเรื่อง
นิยามที่ให้กับครูคณิตศาสตร์นะคะ เราไปกันเลยค่ะ ขอถามหน่อยค่ะ เกี่ยวกับนิยามให้กับคุณครูคณิตศาสตร์ค่ะ
ก็สำหรับหนูครูเป็นเหมือนคนที่มีโลกส่วนตัวสูงอะค่ะเขาเข้ามาพูดพูดพูดแล้วก็พูดแล้วก็ถามว่าเข้าใจไหม ถ้าตอบว่าไม่เข้าใจเขาก็จะถามว่าไม่ได้ฟังหรือเปล่าหนูก็ไม่เข้าใจว่าเขาต้องการอะไรเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ก็หลังจากที่เพื่อนๆของเรานะคะ ได้ไปสำรวจสอบถามรุ่นพี่ในรั้วมหาลัย แล้วก็บุคคลทั่วไปนะคะ ว่ามีความรู้ถึงเรื่องจำนวนนับมากแค่ไหนนะคะ ก็ทำให้พวกเราเนี่ยทราบถึงเรื่องจำนวนนับมากยิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะก่อนอื่นนะคะ ก็ขอขอบคุณสถานที่นะคะ มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ แล้วก็เพื่อนๆที่ให้ความร่วมมือทุกคนค่ะ และก็อาจารย์พิรดาที่ปรึกษาวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมค่ะ ค่ะแล้วก่อนจากลากันไปนะคะ ก็มีเพลงให้ฟังเกี่ยวกับจำนวนนับค่ะ ถ้าได้ฟังเพลงก็อาจจะจำได้ดีมากขึ้นนะคะ
ค่ะ ไปชมกันเลย
จำนวนนั้น มันจะมีอะไร หนึ่งสองสามเข้าใจ ถ้ามันยากไม่ไหว เพียงเรานั้น ตั้งใจเรียนเบาๆ จำนวนจริงของเรา มันมีอะไรมากมายให้เรียนรู้
จำนวนนับก็ต้องเอ็นจำให้ขึ้นใจ ถ้าเป็นไอจำนวนเต็ม เรียนรู้กันไปจำไม่ได้ไม่เป็นไร ก็ไม่ต้องเสียใจ ปล่อยมันไปก่อนนะ
คิดถึงคิวสักครั้งทำไมได้คิดถึงใคร ทำตัวตามสบายแต่ว่าอย่าลืมอ่านนะ มีเวลาดีๆก็มาทบทวนที่ผ่านมาก็คิวและตากยา และอาก็จำนวนจริง
สมบัตินั้น คงไม่มี อะไร ถ้าเรานั้น ตั้งใจ ก็จะทำให้เรานั้นได้ความรู้ ถ้าเป็นลบจำให้ดี ต้องอยู่กับหาร ถ้าเป็นบวกจำขึ้นใจ อยู่กับคูณง่ายจำไม่ได้ไม่เป็นไร ก็ไม่ต้องเสียใจ ปล่อยมันไปก่อนนะ
คิดถึงบวกสักนิดทำไม่ได้คิดถึงใคร ทำตัวตามสบายแต่ว่าอย่าลืมลบนะ มีเวลาดีๆก็มาทบทวนเนื้อหาสมบัติที่เราศึกษา คือสมบัติของจำนวนจริง
เอาละครับ ตอนนี้คู่เราก็กำลังจะไปหาความหมายของจำนวนนับกันนะครับ ครับไปกันเลยครับ มันรวมไหมวะไม่ดีแล้ว
เอา กูถ่ายอยู่ไอ้เหี้ย
จำนวนนับก็ต้อง n
จำให้ขึ้นใจ
ถ้าเป็น i จำนวนเต็ม
เรียนรู้กันไปจำไม่ได้ไม่เป็นไร ก็ไม่ต้องเสียใจ ปล่อยมันไปก่อนนะ คิดถึงคิวสักนิดถ้าไม่ได้คิดถึงใคร ทำตัวตามสบายแต่ว่าอย่าลืมอ่านนะ มีเวลาดีๆก็มาทบทวนที่ผ่านมาก็คิวและตรรกยา
และ
และก็จำนวนจริง
ถ้าไม่ได้คิดถึงใคร
ทำตัวตามสบายแต่ว่าอย่าลืมลบนะ มีเวลาดีๆก็มาทบทวนเนื้อหาสมบัติที่เราศึกษา คือสมบัติของจำนวนจริง